สวัสดีค่ะ <coughs> กลับมาอีกรอบหนึ่งกับนิชากรนะคะ คุยให้คิดกับนิชากรค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะคะ ในเรื่องของตลาดการลงทุนตลาดหุ้นตอนนี้คงตลาดปิดแล้วนะคะ น้องก็ไม่ได้ทำเอ่อนิชากรนะคะ คุยให้คิดกับนิชากรมาหลายวันแล้วนะคะสองวันเสาร์อาทิตย์ก็ไปหมกมุ่นกับเอ่อช่อง TikTok นะคะที่ทำเกี่ยวกับรายการข่าวรายการอัปเดตคอนเทนต์ต่างๆนะคะ ก็สนุกสนานกับเทคโนโลยีใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ที่น้องได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็คิดว่าทุกคนก็ควรจะเรียนรู้ด้วยนะคะ ก็ให้กดติดตามน้องนะคะ แล้วก็อันเนี้ยมันเพื่อตัวคุณเองนะคะ เพราะว่าโลกใหม่โลกก้าวไกลโลกดิจิทัลนะคะ มันอยู่ในมือถือตอนนี้แทบจะไม่ต้องเปิดทีวีเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอัปเดตมากนะคะ สิ่งหนึ่งคือคุณจะช่วยประหยัดเวลาได้นะคะ แล้วพฤติกรรมของโลกดิจิทัลของมนุษย์ใน era หรือว่า century นี้มันเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็ต้องเปิดใจแล้วก็เรียนรู้กับมันนะคะ แล้วก็การที่จะออกมาร้องเพลงอย่างเดียวเต้นพูด การสร้างตัวตนคุณไม่จำเป็นต้องพูดต้องอะไรเลยนะคะ คุณคิดอะไรคุณเขียนออกมา คุณชอบเพลงอะไร คุณคิดสิ่งที่คุณอยากพูดในหัวออกมา คุณก็สามารถที่จะอยู่ในโลกของ TikTok ได้นะคะ คือเนี้ยอยากจะมาบอกว่าตอนนี้นะคะ ประชาชนกี่ล้านคนคะที่อยู่ใน TikTok อันนี้คุณต้องกลับไปดูตัวเลขนะคะ เพราะว่านี่มีคลิปคนเข้ามาดู ห้าแสน คนภายในคืนเดียวอะค่ะ เป็นคลิปเกี่ยวกับนายกคนที่ สามสิบ นะคะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ แค่มีนายก ยี่สิบเก้า คนแล้วคนที่ สามสิบ คือใคร ไม่มีเสียงพูดไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ มีแต่เครื่องหมาย question mark นะคะ แต่ว่านี่นะคะมันเป็นสิ่งที่สังคมนะคะให้ความสนใจนะคะ คนทั่วไปแม้เราจะไม่รู้จักแต่ว่าเรามีสิ่งที่สื่อสารมนุษย์เป็นสัตว์สังคม เพราะฉะนั้นสังคมที่เราติดต่อกันถ้าคุณยังอยู่ใน Facebook อย่างเดียวนะคะ แล้วคุณจะเห็นการอัปเดตเพื่อนๆใน Facebook เนี่ย นี่ลองเอ่อสองวันนะคะ ไม่ได้อัปเดตอะไรใน Facebook เลยนะคะ นี่ก็มีความรู้สึกว่าจริงๆ คนไม่เล่น Facebook แล้วนะคะ คนไปเล่น TikTok นะคะ เพราะว่าเพราะว่าการสื่อสารสองทางนะคะ คุณสามารถพูดแล้วก็คุยกันได้เลย คุณลงอะไรไปเนี่ย คือมันเร็วกว่า frequency ความถี่นะคะ แล้วก็ความ เอ่อเขาเรียกว่าการสื่อสารการ communicate นะคะ ของ society สังคมใน TikTok นะ มันเป็นสังคมลักษณะ open ที่ทุกคนนะคะ พร้อมเปิดใจที่จะคุยกับเพื่อนใหม่ รับรู้สิ่งใหม่ๆ แสดงความคิดเห็น อันนี้เป็นมาตรฐานที่บอกได้ว่าสังคมไทยเราอ่ะพัฒนาแล้วนะคะ คือทุกคนไม่อายแล้วกล้าพูดแล้วก็แสดงความคิดเห็นส่วนตัวของตัวเองออกมาค่ะ